ส่วนอีกประเทศหนึ่งครับใกล้ๆกันกับญี่ปุ่นก็คือจีนทุกวันนี้บ้านเราเองต้องบอกว่าเรากำลังเริ่มใช้ ห้าจี นะครับหลายที่ก็เริ่มมีการเข้ามาใช้แล้วมีการทดสอบระบบแล้วตอนนี้จีนเขาบอกเขาขอไปอีกก้าวหนึ่งครับเริ่มมีการซุ่มพัฒนาครับเป็นแผนการของ หกจี กันแล้วครับ จริงๆก็มีหลายประเทศนะครับที่เริ่มศึกษาเริ่มมีการพัฒนาการวางโครงสร้างของ หกจี เอาไว้แล้วแต่ล่าสุดเป็นของจีนครับหัวหน้าสถาบันเทคโนโลยีการเชื่อมโยงเครือข่ายอินเทอร์เน็ตแบบไร้สายแห่งมหาวิทยาลัย Northeastern ครับศาสตราจารย์ทอมัสโซเมโลเดียบอกว่า หกจี เนี่ยก็จะครอบคลุมทุกเรื่องเลยที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารจนถึงโทรเวชกรรมความมั่นคงแห่งชาติสิ่งที่จะตามมาจาก หกจี นะครับก็คือพวกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆบริการใหม่ๆที่จะสร้างเงินในระบบเศรษฐกิจอย่างมหาศาลมากอย่าง ห้าจี เนี่ยก็ทำให้หลายอุตสาหกรรมโตเรียกว่าติดระดับโลกไม่ว่าจะเป็น Uber Instacart หรือว่า Netflix นะครับ หกจี ก็เหมือนกันก็จะมีผลิตภัณฑ์หรือว่ามีบริการใหม่ๆที่พึ่งพิงโครงสร้างพื้นฐานของ หกจี แล้วก็ยังสามารถโตต่อไปได้เหมือนกัน ในอนาคตครับอย่างเขายกตัวอย่างอย่าง iPhone เนี่ยที่รองรับ หกจี ก็จะดาวน์โหลดภาพยนตร์ที่ละเอียดสูงภายในเวลาแค่ แปด วินาที หรือถ้าเกิดจะโหลดภาพที่ความละเอียดสูงๆเนี่ยก็จะได้ หนึ่งพันห้าร้อย ภาพครับในเวลาไม่ถึง หนึ่ง นาที แพทย์ก็น่าจะใช้หุ่นยนต์ในการทำการผ่าตัดผู้ป่วยทางไกลเลยก็คือเป็นการควบคุมผ่านสัญญาณนั่นเองนะครับ ซึ่งการพัฒนาเทคโนโลยีที่ล้ำๆแบบนี้ก็เป็นการ <coughs> นำมาซึ่งความก้าวหน้าความตื่นเต้น แต่ว่าผู้เชี่ยวชาญของ เอ็น เอส เอฟ ก็ออกมาบอกว่า หกจี ของจีนไม่เห็นน่าจะตื่นเต้นเลยครับ เพราะว่า เอ็น เอส เอฟ เองก็ใช้งานเทคโนโลยีที่บอกว่าน่าจะเป็นตัวกำหนดทิศทาง หกจี ในอนาคตอยู่แล้ว ส่วนศาสตราจารย์ทอมัสโซมองว่าจีนเองให้ความสำคัญกับความการวิจัยครับ ด้วยความรวดเร็วในการสื่อสารของข้อมูลแบบไร้สายคือเขาเน้นมากเลย คือจีนเองอาจจะยังไม่ได้ประกาศชัยชนะในการเป็นผู้นำ หกจี แต่ว่าอย่างน้อยๆเขาประกาศการเริ่มต้นก็แปลว่าจีนเองมีความทะเยอทะยานครับ อยากจะเป็นคนวางพื้นฐานเป็นคนกำหนดมาตรฐานของ หกจี ในอนาคต อย่างที่เคยทำกับ ห้าจี นะครับ ซึ่งรัฐบาลของจีนก็วางแผนแล้วก็บอกว่า ห้า ปี เทคโนโลยี ห้าจี เนี่ยจะเป็นยังไงเขากำหนดเอาไว้ชัดเลย แล้วนักวิจัยเองก็ทำงานบรรลุฮะตามที่กำหนดเอาไว้ ก็เป็นหนึ่งในเทคโนโลยีครับ แล้วก็ถ้าจีนสามารถกลายเป็นผู้นำ หกจี ของโลกได้ จีนก็จะทิ้งห่างนะครับ สหรัฐและก็ยุโรป ที่สุดท้ายแล้วอาจจะพาชาติพันธมิตรอื่นๆให้ล้าหลังมาตรฐานถ้าเกิดว่าไม่ไปอิงกับมาตรฐานของจีนครับ แต่อย่างที่บอกนะครับว่านี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นที่เขาจะมีการพัฒนาเท่านั้นเองก็ยังไม่ได้รู้ว่าใครจะเป็นผู้ชนะนะครับในขั้นสุดท้ายของการพัฒนา หกจี ครับ
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรายการของทาง TNN ช่อง สิบหก และก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพราะว่าเรายังมีวิดีโอที่น่าสนใจอีกเยอะเลยทีเดียวครับ ส่วนใครที่ไม่อยากพลาดที่จะติดตามรับชมรายการสดๆนะครับ ก็สามารถดูได้ผ่านช่องทาง Facebook TNN Live ครับ แล้วก็สามารถติดตามผ่านช่องทางอื่นๆได้ด้วยเพียงแค่กดลิงก์วิดีโอข้างล่างนี้ง่ายๆเท่านี้เองครับ